Mi สิบเอ็ด Flagship ตัวใหม่สเปคจัดเต็มกล้องเทพในราคาที่ว้าวมากๆเลยนะครับ จะจัดเต็มแล้วสเปคมันจะดีจริงไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยตี๋ไอจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็มาอยู่ในมือตี๋ไอซ์แล้วนะครับผมสำหรับ Mi สิบเอ็ด Flagship ตัวใหม่จากทาง xiaomi นะครับผมที่เปิดตัวออกมาแล้วเนี่ยมีสเปคที่จัดเต็มมากๆในเรื่องของตัวชิปตัวใหม่ด้วยแล้วก็เรื่องของกล้องด้วยนะครับผมมันจะจัดเต็มอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ตี๋ไอซ์มาเล่าให้ฟังแล้วก็มาทดสอบกันให้ดูเลยนะครับซึ่งยังมีรีวิวแล้วก็เทคนิคดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันในทุกๆวันเลยนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมไปอย่างแรกที่จะพูดถึงของตัว Mi สิบเอ็ด ตัวนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์นี่ดีไซน์นะครับด้านหลังของเขานะครับมาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นกระจกนะครับเป็น Corning Gorilla Glass Victus ด้วยนะครับมีความแข็งแรงทนทานแน่นอน เฮ้ยนี่แน่นเปี้ยแน่นเปี้ยสีสันเนี่ยมาเป็นแบบผิวด้านๆหน่อยมาพร้อมกับสองสีนะครับคือสี Midnight Grey นะครับผมแล้วก็สีที่ตี๋ไอถืออยู่คือ Horizon Blue นะครับจะออกฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเหลือบๆดูรุ้งรุ้งสวยๆนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยส่วนในเรื่องของดีไซน์ตัวกล้องก็จะเป็นแบบนี้นี่มันจะมีอยู่สามเลนนะครับผมมีเลนหลักเลน ultra wide แล้วก็เลน telemacro นะครับผมแล้วมีแฟลชอีกอันหนึ่งนะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ซึ่งก็จะมีแบบวงกลมวงกลมวงวงไว้รู้เลยว่าเลนไหนเป็นเลนหลักนะครับอ่านี่ส่วนดีไซน์รอบๆเครื่องนะครับผมที่ด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับผมปุ่ม power นะแล้วก็เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับอ่าก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีขีดสัญญาณเสาอากาศก็ว่ากันไปนะครับด้านบนก็จะมาพร้อม ไอ อาร์ Blaster นะครับผมเอาไว้สั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าของพวกตระกูล xiaomi อะไรต่างๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอยู่แล้วของทางแบรนด์ xiaomi เนาะที่จะให้ตัว ไอ อาร์ Blaster ตัวนี้มานะครับมีรูไมโครโฟนนะครับผมแล้วก็มีรูลำโพงที่ด้านบนด้วยนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์นะครับที่บ่งบอกว่ามีการจูนเสียงนะครับปรับแต่งเสียงมาโดย Harman Kardon นะครับผมเป็นแบรนด์ลำโพงชื่อดังเหมือนกันนะครับผมที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องไม่มีอะไรโล่งๆนะครับผมด้านใต้นะมีถาดใส่ซิมนะครับผมตรงนี้สามารถใส่ได้สองซิมนะครับซึ่งรองรับ ห้าจี เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทั้งสองซิมเนี่ยสามารถใส่ ห้าจี ได้พร้อมๆกันเลยนะครับ standby เป็น ห้าจี ได้สองซิมเลยนะ ส่วนรูชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี ซี นะครับผมนี่แล้วก็มีรูไมโครโฟนแล้วก็รูลำโพงนะครับรอบๆตัวเครื่องก็ประมาณนี้มากันที่หน้าจอนะครับผมหน้าจอของMi สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยหน้าจอขนาดอยู่ที่ ห หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วนะครับเป็น panel แบบ AMOLED ด้วยนะครับและใช้หน้าจอเป็นแบบ Dot Display นะครับมีการเจาะรูซ่อนกล้องเล็กๆตรงนี้ด้านบนมุมซ้ายนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรูกล้องที่เล็กมากๆเลยนะครับทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยรบกวนสายตาสักเท่าไหร่นะดูจากมุมตรงนี้เนี่ยถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับ หน้าที่มันใกล้ๆกับตัวของเวลาอันนี้มันใกล้กันมากแล้วก็มีขนาดเท่าๆกันเลยนะครับผมถือว่าเล็กมากๆโดยหน้าจอ AMOLED ของ Mi สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับผมให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับถ้าได้ง่ายๆก็คือระดับ สอง เค ประมาณนั้นเลยนะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยก็ยังให้อัตรา refresh rate นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาอีกนะครับซึ่งอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อันนี้ก็เป็นแบบ adaptive นะครับซึ่งก็จะปรับเปลี่ยนไปตามคอนเทนต์นะอันไหนที่แบบลื่นๆก็จะไปลื่นๆไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าการปรับแบบ สอง เค เมื่อกี้เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้เลยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าจะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยต้องปรับเป็น Full เอช ดี เท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็ได้รับความละเอียดเต็มๆคมๆแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปเลยนะฮะในส่วนของเรื่อง Touch Sampling นะครับผมหรือว่าอัตราการตอบสนองต่อการทัชเนี่ยก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับก็ทัชกันลื่นๆไปเลยนะครับผมนี่ก็แบบไถๆไถๆไปไถ Facebook ไอ จี Twitter นะครับผมก็ลื่นๆได้สบายใจนะถลายหัวแตกไปเลยนะครับนอกจากนี้นะครับผมในเรื่องของจอเนี่ยยังรองรับเป็นระบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ได้ด้วยนะครับก็คือสีดำก็จะดำสนิทหรืออะไรแบบนี้คมๆเข้มๆดูหนังได้สะใจแน่นอนนะครับและยังมีความสว่างเนี่ยที่ถือว่าเอาไปออกแดดอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าสู้แดดอยู่พอสมควรเลยทำงานกลางแดดกลางแจ้งได้ดีเลยนะครับและถ้าใครสังเกตดีๆนะครับผมหน้าจอของ Mi สิบเอ็ด ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบขอบโค้งสี่ด้านนะครับซ้ายขวาบนล่างเนี่ยตรงนี้ขอบโค้งลงไปหมดเลยนะครับแต่การโค้งตรงนี้นะครับผมไม่ได้โค้งแล้วแบบว่าเอ้ยมันเห็นในเรื่องของคอนเทนต์ไม่ชัดมันตกขอบอะไรแบบนี้นะครับผมด้านบนกับด้านล่างเนี่ยอันนี้โค้งแต่อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยโค้งลงไปนะครับแต่จอแสดงผลเนี่ยไม่ได้โค้งมากทำให้คอนเทนต์ที่อยู่ตรงขอบๆเนี่ยยังถือว่ามองเห็นได้ชัดเจนได้ดีอยู่นะครับไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันตกไปแล้วแบบเออมันแบบขอบมันเบลอๆหรือว่าสีมันเพี้ยนๆแบบนี้นะครับผมถือว่าทำได้ดีในเรื่องของขอบโค้งสี่ด้านของ Mi สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับซึ่งขุมพลังที่มากับตัว Mi สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็น่าจะแรงสุดๆนะตอนนี้ของฝั่ง Android แล้วนะครับคือ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าใครเอามาเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับผมถือว่าน่าจะสบายๆเรื่องของ Facebook ไอ จี Twitter อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปแค่หน้าจอก็ลื่นๆแล้วนะครับชิปก็ลื่นๆอีกนะครับผมส่วนถ้าใครเอามาเล่นเกมนะครับเกมสามัญประจำบ้านอย่างพวกของ อาร์ โอ วี นะครับผมหรือว่า พับจี อะไรแบบนี้ก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ายังไงเนี่ยใครอยากจะดูการเล่นเกมแบบจัดเต็มจริงๆนะครับเดี๋ยวไอจะมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันจะได้เป็นเรื่องของเกมเต็มๆเลยนะครับว่าแต่ละเกมลดไปเท่าไร นะครับผมแล้วมีเกมอะไรยังไงเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวฝากติดตามคลิปเรื่องของการทดสอบเล่นเกมด้วยแล้วกันนะฮะซึ่งตัว Mi สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับผมก็มาพร้อมกับ MIUI สิบสอง นะครับผมตอนนี้เนี่ยยังเป็น สิบสอง อยู่นะเดี๋ยวอนาคตจะมีการอัปเดตเป็น MIUI สิบสองจุดห้า นะครับที่จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะ MIUI สิบสอง ก็มีหน้าตาที่หน้าตาน่าใช้นะครับผมอ่าอันนี้เนี่ยใช้งานได้ง่ายๆนะครับผมพอเป็น Mi สิบสองจุดห้า ปุ๊บเนี่ยเรื่องของการประหยัดพลังงาน หรือว่าประสิทธิภาพรีดออกมาจะได้เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับมาถึงเรื่องที่เป็นไฮไลท์สุดๆของ Mi สิบเอ็ด ตัวนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมก็คือเรื่องของกล้องแล้วก็การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะฮะเรื่องของสเปคกล้องตัวนี้นะครับผมกล้องหลักของMi สิบเอ็ด ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ ultra wide นะครับอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล และอีกเลนส์นะครับเป็นเลนส์ tele macro นะอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับส่วนกล้องหน้านะครับที่เป็น dot display ตรงนี้เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับผมซึ่งฟีเจอร์เขาเยอะมากๆ เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูเลยนะครับไปเดินถ่ายให้ดูเลยว่าเอ้ยออกมาแล้วเป็นยังไงแล้วโหมดวิดีโอที่น่าสนใจแล้วเขาบอกว่าเป็นจุดเด่นไฮไลท์สุดๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งการที่จะไปทดสอบนะครับเรื่องของกล้องเนี่ยเอาไปถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าจะแห้งเหี่ยวเกินไปสำหรับช่องอาตี๋รีวิวนะครับเราก็เลยเรียกคาถาอัญเชิญนะครับจุ๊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 บเรียกนางแบบ ประจำช่องของเราออกมานะครับนี่โอ้โหวันนี้มาลุคสวยๆเลยนะเนี่ยนะครับกับเด็กหญิงเจนนี่ประจำช่องอาตี๋รีวิวนั่นเองนะครับ
เป็นคนดีคนเดิมนะคะ
เฮ้ยป้าเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกล้องของตัว Mi สิบเอ็ด ตัวนี้กันเลยนะครับเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของการถ่ายวิดีโอไป
อืม
โอเคซึ่งนี่ตัวกล้องเด่นๆของทาง Mi สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยคือเรื่องของโหมดการถ่ายวิดีโอใหม่นะครับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Magic Movie เออจะเป็นการถ่ายและเพิ่มลูกเล่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะเอาไปถ่ายเจนนี่ดูนะครับผมซึ่งฟีเจอร์เขามีเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องของ
อือหือ
Magic Zoom ซึ่ง Magic Zoom ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาช่างกล้องก็คือ Dolly นะครับผมเป็นการแบบว่าค่อยๆให้แบบอยู่กับที่แล้วด้านหลังเนี่ยมีการซูมค่อยๆค่อยๆซูมเข้ามาอะไรแบบเนี้ยซูม Magic หรือ Magic Zoom หรือถ้าเป็นภาษาช่างกล้อง Dolly นะครับเรียกเข้าไปเลยอ่าฮะก็จะให้เรานะครับให้ห่างกับเพื่อนหลังนิดนึงให้เรากดอัดใช่ไหมครับ กดอัดปุ๊บถ้าเราถอยอ่ะเนี่ย มันจะรู้สึกว่า background มันค่อยๆซูมเข้ามา background มันค่อยๆซูมเข้ามาเออการที่จะทำซูมแบบนี้ได้อะในกล้องใหญ่ๆมันก็ยากนะมันต้องทำการแบบถอยกล้องออกมาแล้วต้องทำการซูมกลับเข้าไปแบบนี้อันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยากถือว่า
อือหือ อืมอืมอืม อันนี้คือแบบอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
เออแบบอยู่ที่เดิมดูดิแล้วก็แบบ
อืม
ว
ชัดืมากภาพไม่แตกด้วย
บ เออเออเออเรื่องอีกไฮไลท์หนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเรื่องของโหมดหยุดเวลาในการที่จะทำให้ object หรือว่าวัตถุบางอย่างที่อยู่รอบตัวแบบมีการหยุดลง
หยุด
หรือว่าถ้าเคยดูหนังเรื่องอะไรนะ Now You See Me อ่ะที่แบบ แล้วก็ฝนหยุดอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นแต่นี่อาจจะเป็นพวกใบมงใบไม้ใช่เดี๋ยวลองโยนใบไม้ดูนะ
สอง
ไป
หนึ่ง หยุดไหม
อยู่แล้วเดินมา เอ
ใบไม้อยู่ตรงไหน
อ
อยู่นี่เปล่า
เออ ว่าเพิ่มลูกเล่นนะเยอะเลยจริงๆมีอีกนะจริงๆมีอีกนะก็คือเรื่องของการถ่ายแบบ
ใช่
โลกคู่ขนาน
อ่า
เคยดูแบบหนังเรื่องที่เป็นแบบมันจะมีแบบสองฝั่งที่เดียวกันอะไรแบบนี้ไหม
อ่าอ่าอ่า
เออเออเออก็จะเป็นประมาณนี้นะ
อ่า
เอ อ เราขยับกล้องมันก็จะแบบปึ๊บโลกมันติดกันโอเคในส่วนของตรงนี้เรื่องของการโคลนนะครับรอบนี้เนี่ยจะมี โหมดเรื่องของการหยุดเฟรมเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะครับผมก็คือแบบว่าให้แบบเนี่ยเดินไปแล้วก็มันจะมีตัวเองเนี่ยหยุดเฟรมไว้แล้วก็เดินเข้าไปหาตึ๊ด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 อะไรแบบนี้เออนะครับเดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์เดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งนอกจากนี้ก็มีในเรื่องของการถ่ายแบบกลางคืนที่เป็นแบบ long exposure ที่มันจะเป็นเส้นๆไงรถวิ่งปุ๊บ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 เดี๋ยวเราขึ้นผลลัพธ์ให้ดูแล้วกันก็มีให้เราได้เลือกเล่นนะครับแต่ หลักๆเด่นๆก็คือเรื่องของซูม แล้วก็หยุดเวลาแล้วก็เรื่องของโลกคู่ขนานอันนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันแบบธรรมดากันบ้างกันบ้างนะครับผมว่าถ่ายอะไรยังไงมาเป็นยังไงกันบ้างนะฮะโดยวิดีโอของ Mi สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้อยู่ที่ แปด เค สามสิบ frame rate หรือ แปด เค สามสิบ frame rate ที่เลนส์หลักนะครับผมส่วน โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับได้เลนส์หลักแล้วก็ส่วน โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับสามารถถ่ายได้เฉพาะเลนส์หลักนะครับส่วนเลนส์ ultra wide เนี่ยจะถ่ายได้อยู่ที่ สามสิบ frame rate ที่ โฟร์ เค เหมือนกันซึ่งอันนี้อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือเรื่องของสามารถถ่ายได้หกนาทีนะครับใน แปด เค นะซึ่งนอกจากนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะถ่ายวิดีโอแบบนิ่งๆนะครับตัว Mi สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ด้วยแล้วก็ อี ไอ เอส คือการกันสั่นแบบในตัวเลนส์แล้วแล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยมาช่วยให้กันสั่นอีกนะครับผมซึ่งสามารถถ่ายกันสั่นได้ทั้งสองเลนเลยนะครับเลน Wide แล้วก็เลน Ultra Wide นะครับสามารถทำกันสั่นได้ทั้งคู่แล้วนะครับผมก็จะทำให้วิดีโอเนี่ยออกมาได้นิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับอยู่ที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับผมไป เออดูสิ skin tone สีผิวนะครับของ แปด เค อ่ะ ลองเดินกับ แปด เค ดูนะครับผมว่าใช้งานจริงได้ขนาดไหนในเรื่องของการถ้าการเดินถ่ายไปด้วยอย่างเงี้ย การโฟกัสนะครับการเจอแสงแดดอันนี้เป็นการกันสั่นในเลนส์ ultra wide นะครับมุมมองจะกว้างขึ้นอีกนิดนึงก็ช่วยให้กันสั่นได้ดีขึ้น อ่ะวนรอบไปนะครับวิ่งวนรอบไป โอเค โดยวิดีโอกล้องหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถถ่ายได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ไปเดี๋ยวไปถ่ายกัน โอเค วิดีโอกล้องหน้านะครับของ Mi สิบเอ็ด สามารถอัดได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ความนิ่งก็จะประมาณนี้ ถือว่าโอเคไหมเรื่องของสีสัน
โอเคนะสีโอเคเลยแต่รู้สึกว่ากล้องหน้าจะรู้สึกว่าผิวจะดูแบบเรียกไง skin tone มันจะดูขาวขึ้น
เออขาวๆดูแบบและอีกหนึ่งจุดที่น่าจะเป็นไฮไลท์ของ
อืม
Mi สิบเอ็ด นี่อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของกล้อง macro ซึ่งบอกเลยเลยว่าโหดมากๆเลยนะครับผมเอาแบบซูมใกล้ๆแบบเห็น อย่างเช่นนาฬิกาแบบเนี้ยคือแบบเห็นแบบ เป็นแบบเหล็กๆๆๆนี่ชัดเจนมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวลองให้ดูดูความใกล้โอ้โห
อืม
ขนาดนี้แล้วอ่ะก็โหดเกิน โอเค ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นไฮไลท์เหมือนกันคือเรื่องของ เอ ไอ ที่เข้ามาในตัวของ Mi ยู ไอ นะครับผมคือ เอ ไอ Erase นะครับที่ช่วยมาทำให้ภาพของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเพื่อเราไปถ่ายติดแบบว่ามีคนมาอยู่ในเฟรมเราเป็นอย่างเงี้ยสามารถลบออกไปได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวลองลบคนออกให้ดูนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ อันนี้หายห่วงแน่นอนเพราะเขาให้แบตเตอรี่มาเยอะถึง สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันแค่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์เอง รุ่นอื่นเนี่ยอาจไป ห้าพัน กันแล้วนะครับ แต่ตัว Mi สิบเอ็ด ตรงนี้เนี่ยเขารองรับนะครับการชาร์จแบบ ห้าสิบห้า วัตต์แบบอัดเต็มๆนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าชาร์จเต็มเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบ กว่านาทีเท่านั้น เออชาร์จไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ได้มาแล้ว แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมกับ ห้าสิบห้า วัตต์ตรงนี้ ซึ่งแถมมาในกล่องด้วยนะครับกับ ห้าสิบห้า วัตต์ตรงนี้นะครับผมโดยนอกจากการที่จะชาร์จแบบ ห้าสิบห้า วัตต์ตรงสายที่เป็น ยู เอส บี ซี ตรงนี้แล้วนะการชาร์จแบบ Wireless Charge ของเขานะครับก็ชาร์จได้ไวถึง ห้าสิบ วัตต์เลยนะครับผมและนอกจากนี้ยังมีกิมมิคในเรื่องของการ reverse charge ไปให้อุปกรณ์อื่นๆได้อีกเนี่ยอยู่ที่กำลังไฟ สิบ วัตต์เอาไปชาร์จพวกหูฟงหูฟังอะไรต่างๆ หรือว่าไปชาร์จให้กับมือถือเครื่องอื่นก็สามารถทำได้นะครับกับ Mi สิบเอ็ด ตรงนี้ ซึ่งสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่จะไอเล่ามาทั้งหมดนี้นะครับก็มารวมอยู่ใน Mi สิบเอ็ด ตัวนี้ ซึ่งถ้าบอกราคาไปจะรู้สึกว่ามันโอ้โหมันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆกับราคาที่ได้นะครับคือเริ่มต้นอยู่ที่แรมแปดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เรือธงสเปคจัดเต็มฟีเจอร์แน่นสุดๆนะครับผมในราคานี้นะส่วนอีกราคาหนึ่งนะครับ RAM แปดเหมือนกันความจุสองร้อยห้าสิบหกนะครับราคาเพิ่มมาอีก สองพัน เป็น สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมซึ่งตอนที่ไออัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับผมเขามีพรีออเดอร์ตัว Mi สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับถึงวันที่ สิบสอง มีนานะครับผมแล้วจะเริ่มเปิดให้ขายจริงๆเนี่ยวันที่ สิบสาม มีนานะครับซึ่งถ้าใครพรีออเดอร์ก็จะได้ของแถมอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงใครสนใจก็ไปสั่งซื้อพรีออเดอร์กันได้นะครับผมก็ประมาณนี้อย่าลืมฝากไปติดตามเรื่องของการเล่นเกมด้วยเดี๋ยวจะมีเรื่องของการรีวิวเต็มๆหลังการใช้งานจริงๆว่าเป็นยังไงอีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะเผื่อติดตามไว้นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นิดนึงก็ดีเผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาจะได้เข้ากดดูเลยนะครับฝากด้วยแล้วกันวันนี้แต่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ